เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Call of Duty Mobile เหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่น 1-1 Snipe นะครับหลังจากที่ ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะตก top 5,000 อีกแล้วนะอุตส่าห์แบบ ไต่ไปสูงๆแล้วครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกมแรกของวันนี้เลยนะครับผมซึ่งผมก็ ยังไม่ได้วอร์มเลยนะแล้วก็มาเล่นเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานอย่างที่บอกไปข้างต้นครับ แล้วเราก็เหมือนอันนี้เขาจะสุ่มมาเป็น Free for All นะครับผม ก่อนอื่นผมก็ขอจัดเตรียมอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็วิ่งเลยนะครับผม และเหมือนศัตรูจะอยู่ในนี้นะครับผมโหเขาเล็งรอเลย เหมือนคนนี้เขาจะเล่นสายแคมป์หน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยฟังเสียงเท้าเขานะครับถ้าเขาเล่นสไตล์แบบนี้ โดยส่วนมากเวลาผมเล่นนะครับผมจะค่อนข้างใช้จิตวิทยานะครับผมอาจจะใช้ฟังเสียงแล้วก็ไม่ได้เน้น skill play เยอะเกินไปนะครับแบบ จะไปวิ่งยิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใน rank เนี่ย เวลาส่วนใหญ่นี้เราไปวิ่งยิงนะส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ยิงเลยนะครับ แต่ว่าการเล่นหรือ gameplay แบบนี้นะครับสไตล์การเล่นแบบอย่างนี้ก็คือคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยชอบกันนะครับผม ก็เขาอาจจะเรียกกันว่าติ่มนะซึ่งผมก็ เมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนั้นครับแต่ว่าพอเราเล่นไปเนี่ยแล้วเราเหมือนมีความรู้เพิ่มขึ้นครับผมก็รู้สึกว่า มัน การเล่นสไตล์แบบเนี้ยมันได้กลับได้คิวมากกว่าการที่เราไปวิ่งยิงนะครับผม เราก็ต้องค่อยๆไปนะครับเราเรียนรู้จากศัตรูนะครับผมแบบ เหมือนเวลาอยากเก่งขึ้นเงี้ยเราก็ต้องดูนะว่าศัตรูเขาเล่นยังไงกันนะครับผมแบบเขาเล่นสไตล์ไหนเขาถึงจะแบบว่า ขึ้น rank ได้นะครับ แล้วอันนี้ผมก็เหมือนจะเห็นเขาก่อนนะแล้วเขาก็ ติดเลเซอร์มาด้วยนะครับทำให้ผมได้เปรียบมากขึ้นเขาก็โดดมานะครับผมขอสไลด์หลบสักนิดนึงแล้วก็สไลด์กลับไปนะครับแต่เหมือนจะยังอยู่ที่เดิมสไลด์อีกทีนึงแต่ผมก็ยังยิงไม่โดนนะ ผมนี่เล่น snipe นี่ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับโอเคเปลี่ยนจุดเลยครับผม โอเคเขายังแต่เหมือนเขาจะรู้ทันนะว่าผมเปลี่ยนนะครับผม การเล่นสไตล์แนวนี้ส่วนใหญ่เขาก็เรียกว่าจิตวิทยานะครับผมการเปลี่ยนมุมอะไรก็ตามนะครับผมแล้วเหมือนผมจะเข้าประชิดตัวเขาไปนะครับผมก็เลยต้องสไลด์ออกมานะครับ อันนี้ผมก็คือผมเนี่ยไม่ได้เล่น 1-1 บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยรู้จุดเกิดเลยนะครับ แล้วเหมือนเขาจะไม่รู้นะครับรอบนี้ แล้วผมไม่โดนเลยนะ ยังไม่โดนอีกนะครับผมโอ้โห คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าโอ้โหเมื่อกี้ทำไมยิงแล้วมันก็ไม่โดนนะแบบว่า บางทีการลากกันอะไรจังหวะมันไม่ค่อยเป๊ะนะครับผม แล้วอันนี้เราก็จะมาอยู่ข้างบนนะครับ เขาวิ่งไปตรงนู้นนะแต่ยิงไม่ตายนะครับผมเมื่อกี้เหมือนจะทะลุเหล็กไปนะครับผมโอเคเรียบร้อยไปนะครับ เราก็ชักกระสุนสักนิดนึงแล้วผมพยายามจะขึ้นตรงนี้นะแต่ติดตลอดเลยนะครับบางทีก็ขึ้นได้บางทีก็ขึ้นไม่ได้นะครับแล้วเหมือนศัตรูจะมานะ เขาน่าจะไปอยู่แถวโซนมุมซ้ายที่ผมมองไปเมื่อกี้นะครับ กลับมาจริงแถวนี้จริงๆนะครับกระโดดโอเคสับมุมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แล้วเหมือนเขาจะ ตาม movement ผมไม่ทันนะครับ <laughs> โอเคการเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะถ้าไปเล่นในแบบว่าพวก 55 อะไรอย่างนี้นะครับยกเว้นแบบพวก Search and Destroy นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย อุ๊ยโอ้โหขอสักนิดนึงสไลด์ติดอีกแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วจะหมอบแต่ว่าก็ยังตายนะเมื่อกี้ ก็คือบางทีเนี่ย movement เยอะเกินไปนะครับผมถึงจะ movement เยอะนะแต่ว่าบางทีเขาก็ดักได้นะครับเขาก็ไม่ได้ว่าแบบว่าจะเล็ง ตามเราไม่ทันนะครับ ถึงเราจะสไลด์เยอะก็ตามนะครับ อันนี้ผม วิ่งแล้วติดนะครับผมเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรครับเราก็มาหาใหม่ back slide สักนิดนึงไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมเราวิ่งมาแบบนี้แต่ผมยังยิงไม่โดนขอแก้มือสักหน่อยกระโดดยิงไปโอ้โห ไอจังหวะที่ไม่คิดว่าจะโดนก็โดนนะครับผม <laughs> โอเคเมื่อยครับ ขอแบบ โอเคแล้วเขาโผล่มาพอดี จังหวะเมื่อกี้คือผมแบบสะบัดมือนะเพราะว่าค่อนข้างเมื่อยนะครับไม่ได้เล่นนานด้วย เราก็มารอศัตรูนะครับผมเราไม่ต้องกลัวนะครับมุมนี้เราจะ jump shot แล้วก็โดนนะครับผม เขาเหมือนเขาจะไม่ค่อยรู้จุดรู้มุมเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้คือแบบว่า มาเล่น <laughs> คือถ้ารู้นี่คือผมก็คงจะวิ่งหาแบบตรงจุดเกิดที่เขาจะเกิดนะครับแต่อันนี้คือผมก็ยังไม่รู้ว่ามุมแบบเกิดมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับด้วยความที่เราไม่ได้เล่นบ่อยนะครับผม ห้องพวกนี้คนที่เล่นบ่อยๆอย่างเช่น Kill House กับ Shipment เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้จุดเกิดเลยครับและการที่เราจะสู้กับคนรู้จุดเกิดเนี่ยถ้าไม่ใช่ปืน snipe นี่มันค่อนข้างเล่นยากนะครับ ถ้าเป็นปืนกลหรืออะไรเนี่ยเราสามารถแบบบางทีเราเห็นก่อนเราเปิดยิงดักเนี้ยเท่ากับเราต่อเลือดเขาไปก่อนครับแต่ snipe นี่คือมันมีโอกาส2ครั้งนะครับ ก็คือยิงโดนเลยกับพลาดนะครับการที่ถ้าสมมติว่าเขายิงพลาดเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนจุดแล้วก็หามุมยิงนะครับแต่ถ้าเป็นปืนกลเนี่ยมันไม่มีทางเลยนะครับ ส่วนใหญ่1-1เขาก็จะ ไม่เล่นปืนกลกันเลยนะส่วนใหญ่มากสุดนี่ก็จะ snipe นะครับลูกซองนี่ก็ จะเห็นน้อยหน่อยนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างอื่นนอกจาก snipe เลยครับแล้วก็ แบบพวกโหมดอื่นที่จะเป็นโหมดแบบ Boot Assault อะไรอย่างงี้นะซึ่งผมก็ไม่เล่นนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ มันเหมือนมันเป็นเกมยอดมนุษย์ไปแล้วนะ เหมือนเล่น BR อะไรเงี้ยถ้าสังเกตนี่คือผมจะไม่ค่อยเล่น BR เลยนะครับเพราะว่า คือแบบ ด้วยความที่เราเล่นแต่ MP นะแล้ว MP มันแบบว่าตายเกิดตายเกิดแต่ BR เนี่ย มันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับผม แล้วเขามาอย่างนี้นะ <laughs> ผมว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยจะเล่นอย่างนี้นะครับโดยการเปลี่ยนจุดแล้วก็ขึ้นที่สูงนะครับ คือเราพยายามอย่าให้ศัตรูเนี่ย แบบ เห็นว่าเราอยู่จุดเดิมนะครับ แต่อันนี้จังหวะเขาเล็งผมไว้ก่อนแล้วเขาเห็นนะ คือผมมาเห็นเขาทีหลังนะครับนึกว่าเขาแบบว่ายืนค้างนะครับโอเคเขายังหาอยู่ นี่ครับมันคือเป็นการเล่นแบบจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับคือเราเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเหมือนเขาจะให้ใช้ HBR นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยจับเลยนะสไนนี่ผมเคยจับแค่2กระบอกนะครับก็คือ DLQ กับ ปืนเมื่อกี้นะครับ ชื่อปืนอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะ <laughs> โอเครอบนี้ผมก็กระสุนใกล้หมดนะครับก็เลยหยิบมาทั้ง2ปืนเลยนะครับเผื่อแบบ เราพลาดนะเราก็จะได้เปลี่ยนสับยิงไปเลยนะครับ โอเคอยู่นู้นเรียบร้อยนะครับผม เหมือนปืนนี้ก็จะเล่นได้นะแต่ว่าเขาเหมือนจะตั้ง loadout ในการแบบ ชักกระสุนค่อนข้างช้านะครับผมโอเคแล้วเหมือนจะมา และก็ขอปิดด้วยปืนนี้เรียบร้อยนะครับ ไปต่อกันเกม2เลยครับผม โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่2นะครับ และรอบนี้เราก็มาเจอกับกัปตัน Price นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็กัปตันราคานะครับ <laughs> ก็ นะ Call of Duty เขาก็ตั้งชื่อนะครับ Soap สบู่ Ghost ผีนะครับ Price ราคานะ โอ้โห แต่ละชื่อนะครับผม แบบ เอ้ย นายสบู่ นายไปยิงซิ อะไรอย่างนี้ โอเค แล้วเขาสไลด์มานะครับผม โอ้โห เหมือนจะรีบนะครับรอบนี้ ผมก็ใช้ movement ไปนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็พลาดไปนะ ด้วยความที่ผมแบบว่าเปอร์เซ็นต์การ aiming นี่ห่วยแตกมากนะครับ มีแต่ movement นะ <laughs> โอเค เราก็หาเขาวิ่งวนอยู่แถวนี้นะครับผม แล้วเขาไม่กลับมานะครับ ขอเล็งมุมนี้สักนิดนึง เขาน่าจะอยู่แถว โอเค เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เขาสไลด์มานะครับ ผมก็สไลด์ถอยออกมา เราไม่โดนครับ พยายามวิ่งเข้าไป โอ้โห แล้วเขาสไลด์ โอเค ใจเย็น ใจเย็น รอเขาออกมานะครับ สไลด์มา นี่ เรียบร้อยนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมก็รอเขานะครับ <laughs> เขาสไลด์ออกผมก็ค่อยสไลด์ตามนะ อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าการสไลด์ครั้งที่2เนี่ย เราได้เปรียบศัตรูเสมอนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมเราก็ค่อยๆฟังเสียงเท้าเข้าไปนะครับ ดูเหมือนเขาจะเป็นสไตล์ค่อนข้างวิ่งยิงเหมือนกันนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้ประมาณกึ่งวิ่งกึ่งเดินนะครับผม เพื่อที่จะแบบว่าไม่ทำให้เขารู้นะครับว่าสไตล์การเล่นเนี่ยเราเป็นยังไงกันแน่นะครับ บางทีเราจะวิ่งบางทีเราจะเดินนะครับ และเหมือนเขาจะอยู่ฝั่งตรงรถ ตรงนั้นนะครับผม แล้วเหมือนเขาจะมาแถวนี้นะ เราก็สไลด์ไปสไลด์มานะครับผม โอเค แล้วเขาวิ่งมาครับ เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากผมดักรอไว้แล้วนะครับ <laughs> ซึ่งมันจะกลายเป็นสภาพการเล่นติ่มแล้วครับตอนนี้ แต่ในแรงค์นี่ผมก็ยังเหมือนเดิมนะ การใช้สโมกลัดนี่ก็คือเป็นแนวทางการเล่นเหมือนของผมเหมือนเดิมเลย แต่ถ้ามา 1-1 นะครับ ผมก็คงจะ วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับ แล้วแต่ ที่ผมจะตัดสินใจนะครับผม on my decision นะครับ โอเค แล้วเขาวิ่งมาเรียบร้อยนะครับผม <laughs> พยายามหาตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่รู้แล้วว่าสไตล์การเล่นผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เขาคงจะต้องระแวงข้างบนข้างล่างไปหมดนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเล่นสไนนี่ คนส่วนใหญ่นี่เขาวิ่งแต่ข้างล่างนะ การเล่นข้างบนหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถ เอ้ย เราก็จะสามารถคาดการณ์ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ข้างล่าง แต่ผมเนี่ยพยายามที่จะเล่นแบบว่ามีทั้งข้างล่างข้างบนเพื่อให้เขาแบบ อุ๊ย ตอนนี้ขอสไลด์ก่อน โอเค ยังไม่ได้อีก แล้ว ก็คือยิงไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ก่อนหน้านี้นะที่ผมได้อธิบายก็คือต้องทำให้เขาเนี่ยระแวงว่าเราอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เพื่อมันจะง่ายต่อการเล่นของเรานะครับ แล้วก็ยากต่อการเล่นของเขา แล้วเขากระโดดสไลด์มานะครับผม โอเค เราก็ใช้ท่ายากหน่อยครับ เรียบร้อยไปนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็ค่อยๆวิ่งไปนะครับ แล้วเขาวิ่งมาอีกเรียบ อุ๊ย แต่ไม่โดน โอ้โห จังหวะเมื่อกี้มันไม่โดนได้ยังไงนะ โอเค แล้วเหมือนเขาจะอยู่แถวนี้นะครับผม ไปอยู่นู้นแล้วก็สไลด์ไปทางซ้ายแล้ว แล้วก็กลับมาเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เขาแบบดักทางผมไม่ถูกแล้วนะ อ้าว ออกเลย โอเคครับ แล้วเราก็มาต่อกับตาที่ 3 กันเลยนะครับ แต่เหมือนเมื่อกี้ผู้เล่นคนที่ 2 เขาก็ออกนะครับ เขาอาจจะไม่ชอบในสไตล์การเล่นของผมนะ ก็คือตอนที่เรากดเล่นนะครับ ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าต้องเล่นสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็ คือเข้ามาก็กดเลยนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นคนที่ 3 เหมือนเขาจะใช้ skin เป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าผมเหมือนจะไม่ได้โหลด skin ของทุกตัวละครไว้นะครับ ก็เลยเห็นเขาเป็นชุดแบบ เริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะวิ่งมามุมนี้แล้วก็กระโดดเช็คก่อนเลยนะครับ ผมไม่รู้เลยนะครับว่าจุดเกิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค เหมือนจะพลาดนะ แล้วเขาพลาด แล้วเขาก็กระโดดหลบนะครับผม โอ้โห มาผมก็โดนเปิดหัวก่อนเลยนะครับ ตัวแรก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคืน และเหมือนผมจะสไลด์แล้วจะเผลอไปกดนั่งนะครับผม แล้วก็หลบมานะครับ มาเล่นท่ายากตรงนี้สักนิดนึง แล้วเหมือนเขาจะอยู่นี้เรียบร้อยไปนะครับผม ฟุกเข้าหัวไปนะ จังหวะเล็งแล้วเข้าพอดีนะครับ และอันนี้เหมือนเขาจะเล่นเป็น frontline นะครับผม โอเค แล้วเหมือนเขาจะยังไม่รู้นะว่าผมมาตรงนี้แล้ว <laughs> โอเค เหมือนเขาเพิ่งจะรู้ตัวนะครับผม โอเค แล้วก็เรียบร้อยไป แล้วเหมือนปืนที่เขาจะใช้จะเป็น กอช่าหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่า ชื่อปืนมันชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แม้แต่ปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ย ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> โอเค แล้วเหมือนเขาจะไม่รู้นะครับผม เขาไม่ได้ฟังเสียงเท้าเลยนะ จากที่ผมดูนะครับ ผมก็จะมาดักข้างบนนี้เลยนะครับ แล้วเหมือนผมจะรีบเกินนะครับ เขาติด Immortal นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะยิงเขาตายได้นะครับ เนื่องจากเขาตัวสีแดงหรือว่า Immortal นั่นเองนะครับ โอ้โห ผมนี่ยิงไม่โดนเลยนะ <laughs> แบบว่า สับไวแบบ movement ไวจนแบบว่ายิงไม่ทันเลย อุ๊ย เราติดนะครับ โอ้โห แต่เขายังพลาด ผมก็พลาดเหมือนเดิม สไลด์ออกมา โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ยังแก้ได้ นี่ถ้าเป็นคนแบบประเภทแม่นมากๆนะ ผมน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ช็อตที่กระโดดไปติดมุมตรงนั้นนะ แล้วอันนี้เขามานะ เพราะฉะนั้นเขา เล่นเป็นแบบ frontline ผมก็จะไม่เข้าไปประชิดตัวเขาเกินไปนะครับ เนื่องจากมันติด Immortal นะครับผม รอ Immortal หมดแล้วก็ยิงนะ แต่ผมก็จะยิงไม่โดนสักทีนะครับ <laughs> โอ้เหนื่อยใจกับตัวเอง โอเค ในที่สุดก็โดนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อาจจะทำให้ทุกคนวิงเวียนศีรษะหน่อยนะครับ ใครที่เป็น motion sickness เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเหมือนเขาจะได้ยินนะครับ แต่ว่า ผมเห็นเขาก่อนนะเมื่อกี้ แต่เหมือนกระสุนผมเนี่ยเหลืออีก10นัดเท่านั้นเองนะครับผมอาจจะต้องเก็บปืนเขามาใช้นะครับผม โอเค แล้วเขาวิ่งมา back slide กลับมานะครับผม เป็นการสไลด์หลอกแบบประเภทหนึ่งนะครับ แบบสไลด์ไปแล้วกลับมาเหมือนเป็น2 combo นะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจุดกระโดดยิงไปนะครับ แต่เหมือนตอนนี้จะยัง และยิงไป โอ้โห แล้วช็อตเมื่อกี้นะ ผมไม่อยากจะเชื่อนะครับผม มันแบบ มันโดนได้ยังไงนะคือแบบพอเข้าใจนะว่ามันทะลุกำแพงได้นะครับผมแต่ว่า คือมันแบบเป็น impossible shot มากเลยนะ <chuckles> ช็อตเมื่อกี้สำหรับคนทั่วไปอาจจะ ไม่ใช่คนทั่วไปสิอาจจะแบบว่าพวกที่เป็น main snipe นะครับผมคนที่เป็น main snipe เนี่ย คือเขาอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น snipe บ่อยนะครับ การที่จะเล่น snipe เนี่ยนอกจากจะเล่นในเฉพาะ rank เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมาเล่นแค่ 1-1 เท่านั้น คือใน rank เนี่ยจับ snipe เพราะว่าเป็นความจำเป็นนะครับบางทีเนี่ย ด่านมันไกลมากนะแล้วก็ไม่เหมาะกับการที่เราจะ rush นะครับผมเพราะว่าบางคนใน rank เนี่ยเล่น snipe แล้วเขามีความแม่นยำที่สูงมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเล่น snipe นะครับผม มันก็เลยทำให้ผมพอมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ โอเคแล้วก่อนหน้านี้คือผมก็พูดอย่างเดียวก็คือแหมเราก็ movement เยอะนะครับผมเราก็ยิงไม่โดนอีกแล้วสไลด์กลับมานะครับผม โอ้โฮแต่ผมสไลด์ติดมุมนะเขาเลยแบบว่าเล็งผมได้ง่ายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้สกอร์เรานำค่อนข้างขาดลอยเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมตายไปแค่2ครั้งเอง แล้วเหมือนเขาจะมานะครับมุมตรงนั้นเนี่ยถ้าคนที่เล่นบ่อยๆหรือว่าคนที่เล่น map นี้จนรู้นะครับแล้วก็เคยโดนยิงเคยโดนอะไรเนี่ยเขาจะสามารถรู้ได้เลยนะว่าไอ้ตรง ไม้ที่ผมซูมไปเมื่อกี้นะครับมันสามารถยิงทะลุได้นะครับผม โอเคเขาเปลี่ยนจุดไปอยู่ทางซ้ายแล้วนะเรียบร้อยไปนะครับผม บางทีผมเล็งนี่จะโดนก็คือโดนเลยนะถ้าไม่โดนก็คือไม่โดนเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้คือเล็งตามนะโอ้โฮเกือบโดนนะครับผม นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับการบางทีเรา movement เยอะเกินไปก็ใช่ว่าศัตรูเขาจะคำนวณเราไม่ถูกนะครับ คือแบบ ยิ่ง rank สูงๆนี่ถ้าใช้ปืนกลเนี่ยเราไป movement เยอะเนี่ยเราตายนะครับ คือ บางทีเนี่ยการซิกแซกเนี่ยถ้าเราซิกแซกแบบ รีบหมุนอนาล็อกไปมากลับเร็วเกินเนี่ยมันเหมือนจะกลายเป็นเหมือนเราวิ่งอยู่กับที่นะ ซึ่งคนที่มาทำ step แบบนี้กับผมเวลาผมเล่นปืนกลเนี่ยผมจะไม่ค่อยกลัวเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันนะว่ากระสุนในสมัยนี้คือมันก็ magazine แม็กหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะทุกคน แล้วเวลาเรายิงเนี่ยถ้าเราเจอสไตล์แบบนั้น เราก็สามารถที่จะแบบว่าคิดสักนิดหนึ่งใจเย็นนะครับแล้วก็ยิงอย่างมีสตินะครับ แล้วอันนี้ก็สกอร์ก็จบไปแล้วนะครับ 19-2 นะครับผมโอเค ก็เรามาดูกันนะว่าเขาจะเล่นจนจบเกมไหมนะครับแล้วเขาจะออกเหมือนคนที่2หรือเปล่าเรียบร้อยไปนะครับเขาเดินออกมาอย่างนั้น โอเคเหมือนจะออกมามุมซ้ายไหม ผมพยายามเรียนรู้เกิดเขานะแต่เหมือนเขาจะมาข้างบนนะครับแต่เรียบร้อยไปนะครับผม คนนี้อาจจะประสบการณ์ยังไม่ค่อยสูงนะครับก็เลยยังแบบว่าเสียเหลี่ยม ก็นั่นแหละนะครับ2ด่านนี้ไม่ว่าจะเป็น Shipment หรือ Kill House นะครับคือคนที่เขาเล่น 1-1 บ่อยเนี่ยอย่างที่บอกเขาจะรู้จุดเกิดนะครับ ยิ่งแบบบางคนเนี่ยโอ้โฮยิงแบบ wallbang เลยนะแบบ คือแบบเกิดปุ๊บ รอเวลาแล้วก็ดักยิงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมจะไม่ค่อยชอบเล่นเลยนะ1-1เนี่ยถ้าบางทีไม่เบื่อจริงๆนะครับ นอกนั้นผมก็จะปั๊ม skin เพชรนะครับ แต่กลายเป็นว่า ผมปั๊ม skin เพชรแล้วบางทีเราชอบเล่นโหมดHardpoint นะซึ่งเพราะว่าบางทีเราได้ยิงแล้วมันทำได้หลายอย่างนะมันเก็บได้เฮ้ย แล้วเหมือนเขาจะหลุดหรือเปล่า โอเคผมยิงเขาไปนะครับแต่รอบนี้ถ้าเขาวิ่งมาแบบเดิมแล้วเขา ไม่ทำอะไรผมก็คงจะไม่ยิงนะ ผมว่าอันนี้เขาน่าจะโยนนะ อุ๊ยแต่เหมือนเขาจะสับปืนนะครับ แล้วเหมือนเขาจะวิ่งมานะทุกคนเพราะฉะนั้นเราสไลด์ออกแล้วยิงเรียบร้อยไปนะครับ โห เขาจะโยนไหมครับเนี่ย โอเคแล้วเหมือนเขาจะออกนะครับผม โอเคครับทุกคนแล้วก็เหมือนว่าเราก็เล่นกันไป3เกมก็หอมปากหอมคอแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติด แบบรับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ โอเคก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ย สู้ๆกันนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจะปั่นแรงนะครับก็ขอให้ เล่นไปนะครับผมแล้วก็ ขึ้นแรงสูงๆได้นะครับผมโดยเฉพาะพวกท็อป 5,000 อะไรเงี้ย ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ทุกคน คอยรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม